การเลี้ยงห่านเพื่อปกป้องไก่ ไก่เป็นสัตว์ที่น่าเลี้ยงมากสำหรับฟาร์มเล็กๆหรือบ้านสวน หลายๆคนเลือกที่จะเลี้ยงไก่ในพื้นที่ปิด แต่ทุกๆสายพันธุ์อาจจะมีความหลากหลายในการเลี้ยง ซึ่งก็มีการเลี้ยงแบบอิสระ เก็บไข่เหลือกินเพื่อขายก็มีเช่นกันสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่คล้ายกับผู้ดูแลความสงบของการเลี้ยงปศุสัตว์ก็ว่าได้ แต่เนื่องจากราคาการฝึกอบรมนั้นอาจจะมีราคาสูงจนบางคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าสุนัขไม่จำเป็นจะต้องเป็นการเลี้ยงเพื่อปกป้องไก่หรือสัตว์ปีกชนิดอื่นๆเท่านั้น หลายๆคนเลี้ยงสุนัขเพื่อคอยดูแลแกะและแพะเช่นกัน สัตว์อีกชนิดที่เหมาะที่จะดูแลไก่ของคุณก็คือ ห่าน เพราะห่านไม่ได้มีความเป็นมิตรและมักจะไม่กลัวนักล่า ซึ่งจะช่วยปกป้องไก่ของคุณได้นั่นเอง ห่านสามารถปกป้องไก่ได้จริงหรือ ได้แน่นอน และมันถือเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม หากเลี้ยงห่านหนึ่งตัวกับฝูงไก่ มันจะกลายเป็นผู้ปกป้องไก่ทุกตัว โดยสัญชาตญาณ พวกมันไม่เพียงแต่เฝ้ามองท้องฟ้า เพื่อหานักล่าที่บินอยู่เท่านั้น แต่พวกมันจะพยายามและสลายการทะเลาะวิวาทระหว่างไก่ด้วยกันเอง และแม้แต่พาไก่ตัวอื่นๆวิ่งหนีนักล่า แน่นอนว่ามีโอกาสเสมอที่ห่านของคุณอาจถูกโจมตีและฆ่าโดยหนึ่งในนักล่าเหล่านี้ สุนัขที่สัญจรไปมาอาจจะทำร้ายห่านได้ หรือเหยี่ยวที่หิวโหยก็เช่นกัน แม้ว่าห่านจะไม่สามารถต่อสู้กับนักล่าได้ แต่ก็อาจมีเสียงดังพอที่จะเรียกความสนใจของคุณได้ พวกมันสามารถร้องเสียงดังได้ หากพบเห็นสิ่งใดที่เป็นอันตราย และนั้นอาจเพียงพอสำหรับไก่ของคุณที่จะวิ่งหาที่หลบนั่นเอง หากคุณต้องการความปลอดภัยสูงสุด คุณอาจคิดว่าห่านเป็นสุนัขเฝ้าบ้านมากกว่าสุนัขเฝ้ายาม แต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ไก่ของคุณจะปลอดภัย คุณยังคงต้องมีกรงสำหรับห่านเพื่อหลับนอนในเวลากลางคืน และเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์นักล่าในเวลากลางคืนมากินห่านของเราได้ คุณต้องฝึกห่านหรือไม่ โชคดีที่ห่านไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนเพื่อปกป้องฝูงของมันเหมือนสุนัข พวกมันมีความผูกพันกับสัตว์ปีกตัวอื่นๆ ถ้าคุณเลี้ยงมันกับฝูงไก่แล้วก็ มันจะคิดว่าตัวเองเป็นไก่แน่นอน ขอแนะนำให้คุณเลี้ยงห่านเพียงตัวเดียวเพื่อปกป้องไก่ของคุณ เนื่องจากห่านมีแนวโน้มที่จะรวมกลุ่มกัน และไม่สนใจว่ามันจะเป็นไก่หรือห่าน จริงอยู่ว่าห่านฝูงหนึ่งสามารถข่มขู่สัตว์นักล่าบางตัวได้ แม้ว่าพวกมันจะไม่ได้ปกป้องไก่จากภายนอกก็ตาม คนส่งพัสดุและพนักงานส่งของหลายคน แน่นอนว่าน่าจะเคยเจอปัญหาห่านไล่จิก ชื่อเสียงในด้านความก้าวร้าวนั้นเป็นที่โด่งดังจริงๆสำหรับห่านที่เราคุ้นเคย
No, I missed it. 10, 9, didn't get him.
ห่านพันธุ์อะไรปกป้องไก่ได้ดีที่สุด ห่านมีหลายสายพันธุ์ แต่มีสายพันธุ์จำนวนหนึ่งที่ติดอันดับต้นๆก็คือ ห่านแอฟริกัน เป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่และมีชื่อเสียง ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีต้นกำเนิดมาจากที่ใด พวกมันถือว่าเป็นญาติกับ Chinese Geese และมีสีขาวและสีเทา มีตุ่มสีดำขนาดใหญ่ที่ด้านบนปาก ซึ่งจะขยายใหญ่ขึ้นตามอายุไข ห่านจีนมีความคล้ายกันกับห่านแอฟริกัน แต่มีขนาดเล็กกว่า แน่นอนว่าพวกมันมีตุ่มสีดำขนาดใหญ่ที่ด้านบนปาก แต่รูปร่างอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย มีสีน้ำตาลและสีขาว ห่านโรมันมีขนาดเล็ก มักมีสีขาว และมีขนเป็นกระจุกอยู่บนหัว อีกชื่อหนึ่งก็คือห่านโรมันหัวจุก เนื่องจากมีต้นกำเนิดในโรมันที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายพันปี และมีคนกล่าวกันว่าห่านสายพันธุ์โรมันนี้ช่วยเตือนชาวโรมันตอนที่ชาวกอลจะพยายามที่จะแอบเข้าไปในเมืองในเวลากลางคืน ห่านสายพันธุ์นี้ถือเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ดีตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมา ห่านปอมเมอเรเนียนเป็นสายพันธุ์ที่สวยงามจากประเทศเยอรมนีและมีหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทา Saddle Black Grey และ Saddle Black Buff แต่มีเพียงพันธุ์ Saddle Black เท่านั้นที่พบในสหรัฐอเมริกา พวกมันเป็นที่รู้จักในเรื่องที่มีความเสียงดัง และสามารถแจ้งเตือนผู้มาเยือนและผู้ล่าได้ดี การดูแลห่านแตกต่างจากการดูแลไก่หรือไม่ แม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์ปีกทั้งคู่ แต่ห่านต้องการการเลี้ยงดูที่แตกต่างจากไก่ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่คุณต้องจำไว้ก็คือ ห่านจำเป็นต้องจุ่มจะงอยปากลงในน้ำเพื่อดื่มน้ำ คุณต้องแน่ใจว่าจะมีอุปกรณ์ให้พวกมันจุ่มจะงอยปากได้ ห่านต้องสามารถล้างรูจมูกออกได้ และในการทำเช่นนี้ พวกมันต้องการน้ำที่ลึกพอที่จะจิ้มจะงอยปากและหัวลงในน้ำได้ ไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำในถังน้ำ แม้ว่าพวกมันอาจจะชอบก็ตาม หากคุณไม่ให้ห่านกินน้ำแบบนี้ รูจมูกอาจอุดตันได้ ลูกไก่ในกรงอาจดูสกระปรกแต่โดยพื้นฐานแล้ว พวกมันสะอาดกว่าลูกห่าน ลูกห่านชอบเล่นน้ำและสามารถขับถ่ายในคอกได้อย่างรวดเร็ว คุณอาจจะต้องทำความสะอาดกรงถาดให้อาหารและน้ำอยู่เสมอ สิ่งที่น่าประหลาดใจสำหรับห่านที่แตกต่างจากไก่ก็คือ อาหารของพวกมัน ถึงมันจะดูสมเหตุสมผล แต่จริงๆแล้วห่านสามารถอยู่รอดได้ดี บนหญ้าตราบเท่าที่คุณมีเพียงพอ ห่านจำเป็นต้องกินแคลเซียมหรืออาหารเม็ด แต่อาหารที่มีแคลอรี่สูงมากเกินไป อาจทำให้น้ำหนักเกินได้ และรู้หรือไม่ว่าห่านจะไม่เดินไปมาเหมือนไก่ในตอนกลางคืน ซึ่งหมายความว่าคุณจะต้องจัดหาที่แห้งและปลอดภัยให้พวกมันนอนหลับ นอกจากนี้คุณจะต้องแน่ใจด้วยว่าเล้ามีการระบายอากาศที่เพียงพอ คุณสามารถใช้ฟางหรือเศษใบไม้แห้งมาปูเพื่อเป็นที่นอนได้ แต่พยายามหลีกเลี่ยงการเก็บอาหารและน้ำไว้ข้างในเล้าเกิน1วัน เพราะพวกมันจะทำให้คุณต้องมาเหนื่อยเก็บในรุ่งเช้าอย่างแน่นอน ปัญหาเกี่ยวกับห่าน หากคุณกำลังเผชิญกับสัตว์นักล่าในเวลากลางวัน ห่านน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี แน่นอนว่าพวกมันอาจจะดูวุ่นวายสำหรับคุณ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะปกป้องไก่ของคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณกำลังจะมีสัตว์ใหม่ๆเพิ่ม คุณควรพิจารณาข้อดีข้อเสียทั้งหมดก่อนตัดสินใจ การเลี้ยงห่านเพื่อปกป้องไก่นั้นมีประสิทธิภาพมาก แต่มันก็ถือเป็นดาบสองคม แม้ว่าพวกมันอาจข่มขู่สัตว์นักล่าจำนวนมาก และเตือนให้คุณรู้ถึงภัยอันตราย แต่พวกมันก็อาจจะโจมตีและไล่คนที่มาหาคุณนั่นเอง มีรายงานว่าห่านบางตัวทำร้ายคนส่งของหรือผู้ที่ผ่านไปมาประจำซึ่งพวกเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บถึงขั้นกระดูกหัก หญิงสูงวัยถูกห่านโจมตีจนทำให้กระดูกเชิงกรานหัก และมีชายคนหนึ่งถูกทำร้ายขณะพยายามหนีด้วยรถ ATV และขาหักในที่สุด ปัญหาที่ค่อนข้างน่าอึดอัดสำหรับห่านก็คือห่านอาจจะพยายามผสมพันธุ์กับแม่ไก่ ห่านมีลักษณะทางกายวิภาคของการสืบพันธุ์แตกต่างจากไก่ ความแตกต่างนี้รวมถึงขนาดของตัวอาจส่งผลให้แม่ไก่ตายได้ ดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า คุณควรเลี้ยงห่านไว้เพียงตัวเดียว เพื่อปกป้องไก่ เพราะถ้าเลี้ยงห่านเป็นฝูง ห่านเหล่านั้นอาจเดินไปด้วยกันจนหายไปจากบ้าน ซึ่งทำให้เสียค่าใช้จ่ายทั้งในการตามหาและเลี้ยงดู ในบางครั้งห่านทั้งฝูงอาจโจมตีไก่ได้ มีคนรายงานว่าห่านได้ทำร้ายหรือวิ่งไล่สัตว์ปีกอื่นๆ ซึ่งตรงกันข้ามกับจุดประสงค์ทั้งหมดที่ได้กล่าวมา สรุปได้ว่าห่านสามารถเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน หรือสัตว์เลี้ยงที่ดีในการปกป้องไก่ของคุณ แต่คุณควรใส่ใจกับข้อจำกัด และการดูแลเป็นพิเศษที่จำเป็น พวกมันสามารถเลี้ยงได้ เพราะราคาถูกและดูสนุก แต่อาจเสี่ยงต่อการล่ากันเอง หากคุณมีลูกเล็กๆ หรือคาดว่าจะมีผู้มาเยี่ยมเยียนบ่อยๆ คุณอาจต้องเตรียมพื้นที่สักเล็กน้อย หากคุณมีพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหญ้า คุณสามารถส่งเสียงเตือนภัย ห่านก็อาจจะรีบวิ่งเข้ากรงของตัวเองได้อย่างง่ายดาย และเราก็ปิดกรงก่อนที่ผู้เยี่ยมเยือนจะเดินเข้ามาบริเวณบ้าน ป้องกันห่านไล่จิกแขกผู้มาเยือนนั่นเอง